คืนหนึ่งในเดือนพฤศจิกายน ฉันเดินผ่าน Highgate Cemetery ในลอนดอน หลังจากเลิกงานดึก ถนนมืดสนิท มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกัน เป็นจังหวะคล้ายเสียงกระซิบ ฉันตั้งใจจะลัดทางกลับบ้าน แต่สัมผัสได้ถึงความวังเวง ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปใกล้รั้วสุสาน เมื่อเดินลึกเข้าไป เสียงสะอื้นเบาๆ ดังขึ้นจากด้านใน มันไม่ใช่เสียงลมหรือสัตว์ แต่เป็นเสียงร้องไห้ของผู้หญิง แน่นอน ฉันหยุดนิ่งทันที ใจเต้นแรง แต่ก็ฝืนเดินต่อ เพื่อดูว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ ตรงหน้าฉันมีหญิงสาวชุดขาวยืนหันหลังให้ ผมยาวรุ่ยร่ายปกคลุมไหล่ เธอไหลสั่นเหมือนกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันตัดสินใจเรียกเธอ คุณครับ ต้องการความช่วยเหลือไหม เธอหยุดร้องทันที ความเงียบปกคลุมรอบตัว จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ก่อนเธอจะหันกลับมาช้าๆ ใบหน้าซีดขาวไร้เลือด ดวงตาลึกโบ คล้ายขอความช่วยเหลือ แต่ริมฝีปากกลับแสยะยิ้มช้าๆ อย่างผิดธรรมชาติ อากาศรอบตัวเย็นจัด ราวกับตกลงไปในหลุมหิมะ ฉันก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่ยิ่งฉันถอย เธอกลับขยับตามอย่างรวดเร็ว โดยไม่ขยับเท้า เหมือนลากลอยมาบนพื้นหญ้า เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวว่า อยู่กับฉัน อย่าทิ้งฉันไปอีก ฉันหันหลังแล้ววิ่งออกจากสุสานสุดแรง เสียงร้องไห้ตามหลังมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพ้นประตูสุสาน เสียงทุกอย่างก็หยุดลงทันที เหมือนสิ่งนั้นถูกขังอยู่ข้างใน วันต่อมา ฉันถามคนท้องถิ่น พวกเขาบอกว่า ในสุสานนั้นมีเรื่องเล่าของหญิงสาวผู้รอคนรักที่ไม่เคยกลับมา วิญญาณของเธอร้องไห้ทุกคืน และจะตามผู้ที่เข้าไปเห็นเธอ ตั้งแต่วันนั้นฉันไม่เคยลัดผ่านทางนั้นอีกเลย และในบางคืน ฉันยังได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วๆลอยมาตามลม เหมือนเธอรู้ว่าฉันยังอยู่ใกล้ๆ